เอยโยทุกคนนะครับพลุนเจียนะครับในเกม The Noriba Hachi หรือว่า Platform 8 นั่นเองนะครับเรามาต่อกันเลยใน part ที่ 2 ครับความเดิมเมื่อตอนที่แล้วครับเราได้ออกจากรถไฟขบวนนี้ไปแล้วแต่ว่าภารกิจของเรายังไม่จบครับภารกิจของเราคือต้องตามหาสิ่งที่ผิดปกติหรือ Anomaly อีก 18 อย่างซึ่งมันก็ไม่ใช่เลขตัวเลขน้อยๆนะครับฉะนั้นเราคงจะต้องตามหา นั่นไง เปิดมาก็เจอเลย อ้าวคุณหมอนิ่งไปแล้ว แล้วก็ป้ายอันที่เราให้หาป้ายเหลืองนะครับก็หาแล้วเหมือนกันครับโอเคเราจะไล่หาให้ครบให้หมดครับเพื่อเราจะ exit อย่างแท้จริงออกจากที่นี่อย่างแท้จริง part ที่แล้วเหมือนแค่เราออกไปแต่ยังออกไม่สุดนะครับยังโดนดึงกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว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  ทำไมคุณลุงคนนี้ไม่อยู่ หวัดดีลุง โอ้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 วิ่งอย่างงี้วิ่งอย่างงี้ผมไปก็ได้โอ้โห ทักทายดีๆสิไม่ใช่วิ่งชาร์จเข้ามาโอ้โหอะไรเนี่ยไปแล้วป้ายเหลืองบอกว่าอย่าเพิ่งออกไหนส่องเลย ปกติ ปกติ โอ้ อะไรอะ โอไมเอะ โอ้ย กำลังจะบอกเลยว่าโอไมวะโมชินเดรุเนนี่ <laughs> มุกเก่ามาแล้วจริงๆนะมุกนี้มันไม่ใช่มุกใหม่นะเนี่ยแต่ว่ามันเป็นมุกคลาสสิกที่ต้องเล่นนะ เอ้าต่อเท่าไหร่เหลืออีก15โอเคเพื่อให้ไม่เสียเวลาโอ้ เฮ้ยลุงเดี๋ยวนี้ลุงเป็นโซเชียลมีเดียเว็บแคมเหรอเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าดาว TikTok ใช่ไหมโอ้โหถ่ายคลิปด้วยเอาถ่ายผมเลยสวัสดีครับสวัสดีสาว Socialcam ไม่มีอะไรมาก แค่จะบอกว่าไปละ ไปเลย เท่าไหร่เหลือ14โอเคมันนับแล้วนะฮะ รู้สึกว่านี่คือขอให้เจอก็คือนับแล้วนะครับรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยคือจะให้เราแค่จับผิด เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ นี่จะพาไปไหนเนี่ย ฮะ จู่ๆประตูก็เปิดนี่มันอันตรายมากเลยเนี่ย ไปครับ อะไรลงไหม เล็กลงโอเค อย่างที่ผมคิดไว้ครับอันเนี้ยมันเป็นเหมือน part ที่แบบว่าให้ตามหา anomaly แค่นั้นนะครับไม่ได้แบบ อะไรมากมาย แล้วก็อย่างหนึ่งคือห้ามตายด้วยเพราะถ้าเกิดตายนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันจะ reset แบบไหนนะครับ อะไรอ่ะ มีเขียนด้วย8 9 4 8 9 4โค้ดเหรอ8 9 4มีคำช่วยไหมไม่มีคำช่วยด้วยไม่มีคำอะไรเลย อ้าว อ้าวเปิดไม่ได้อ่ะเปิดไม่ได้แล้วด้านหลังเปิดได้ไหมอ่ะ เอ้า what เดี๋ยวนะ หรือว่าให้เราเคาะประตู เคาะยังไงวะมีแต่กระชากประตูเมื่อกี้ อ้าว เอ้ยเดี๋ยวเปิดสิเปิด เอ้า อ๋อเข้าใจแล้วคือว่าเขาให้ เราเขย่าประตูตามเลขที่กำหนดเอาไว้แล้วบังเอิญผมก็เขย่าตามที่มันเขียนไว้เป๊ะเลยนะฮะก็เลยรอดไปโอเค อะไรกันเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเพิ่งออกนะครับถ้าเกิดยังไม่พบสิ่งผิดปกติ เช็คเลยอะไรที่ผิดปกติฮะ อะไรมันคืออะไร ลูกตาก็เหมือนเดิม อุ้ย อย่าหาทำนะขอร้องแบบนี้ไม่ดีเลยอ่ะ <laughs> ไม่ดีเลยอ่ะเอาสักแบบช็อกได้นะ11แล้วโอเค โอ้โอ้โหมางี้เลยเหรอ มาเป็นหุ่นอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับอย่ามีตัวอะไรตัวหนึ่งอ่ะกระโดดขึ้นมา จู่ๆยืนอยู่ตรงหน้าเงี้ยไม่เอานะ ไม่มีนะโอเค อะไรอ่ะ เปิดสิคือยังไงอ่ะพี่ คือพี่ก็ไม่ให้ผมออก นะฮะอ้าวที่นั่งว่าง อย่าบอกว่าให้เรานั่งไปกับเขาอ่ะ นั่งได้ด้วย โอ้ สวัสดีครับ ผมนั่งแล้วนะครับพี่ ไปนะครับ ประตูเปิดแล้วเว้ยประตูเปิดแล้วเว้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิด อุ้ย ไอ้หนูคนเดิมปะเนี่ยสวัสดีจ้า โอ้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  ไฟมีหาฉันให้เจอ หาหนูเหรอได้เลยโอ้โอ้สวัสดีจ้า หน้าตาน่ารักนะเนี่ยเราอ่ะอ้าวหายไปแล้ว แค่นี้ปะ ไม่น่ามีล็อกสองนะคิดว่า ไม่มีก็ไปครับโอเค อุ้ย เอาอีกแล้วซีนี้อีกแล้ว ซีนี้อีกแล้ว ผมได้ไอเดียใหม่แล้วจากที่ผมพลาดมา2 ครั้ง ตอนที่เขายืนนิ่งๆอ่ะผมจะวิ่งชาร์จหมายถึงว่าวิ่งอ้อมแล้วไปเลยอ่ะ เนี่ย ไปแล้วเดี๋ยวผมวิ่งเลย จ้า ไปแล้วไปเรียบร้อยยังไง ลงไหม นี่แหละนี่แหละ เราได้ไขปริศนาแล้วครับผู้หญิงคนเมื่อกี้แล้วต้องวิ่งอ้อมเรานะครับตอนที่เขาไม่ได้วิ่งนะ โอ้ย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 ไฟตกไฟตกไฟตก ไฟตกเฉยๆ โอ้ไฟตกไฟตก ไฟตกไฟตก โอ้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 แม่แม่กระจกแตก เหยียบเศษกระจกด้วย โอ้ยบาดไปเนี่ยดีนะใส่รองเท้าบูทมา <laughs> รอดไป เคลียร์ไหมเคลียร์อุ้ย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  อุ้ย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  อะไรอ่ะโอ้โอ้โอ้ what รถมันหงายอ่ะรถมันหงายลงอ่ะ อ๋อรถหงาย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  อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค อู้เจ๋งว่ะอันนี้เจ๋งดีอันนี้เจ๋งดีรถแบบอยู่ดีก็โดน gravity ดึงอ่ะลืดมาแล้วก็ลงอ่ะ <laughs> ดีว่ะ5โอเคเหลืออีก5อย่าง อุ้ยอุ้ยนัด ฮะ โอ้ I don't like this ประตูตัน โอ้ my god แป๊บหนึ่งก่อนหยุดตรงนี้ก่อนใจเย็นๆนะซีนนี้คือซีนหนังผีเลยทำใจไม่ได้เฮ้ยมา ตายยังเครียดแน่ โอ้โหประตู ไม่ไป นั่นไง I see something I see something twitching here Oh I see it I see something twitching ไม่ไปแน่นอนครับมีบุคคลปริศนาอยู่ตรงนั้น โอ้ my god หาประตูครับต้องหาประตู โอ้อะไรอ่ะ ประตูป่ะ ขอให้ใช่ ใช่ไหม ใช่ป่ะเนี่ยโอ้อะไรเข้าตา ขอร้องเปิดเถอะ ยังไง Do not look back I'm not look back I'm not look back เอ้ย อุ้ยหายใจรดต้นคอ หายใจรดต้นคอเปิดเปิดเปิด โอเคเหลืออีก3เหลืออีก3อย่าง โอ้โหไอซีนมืดกับไอซีนหายใจรดต้นคอนี่คือแบบ หลอนอะ หลอนมาก โอ้ ใครเล่นเนี่ยโปรโตไกด์ปะเนี่ย โอ้แต่ว่าไอซีนมืดกับไอซีนที่หายใจรดต้นคอนี่คือแบบเป็นสำหรับผมมันหลอนมากเลยนะเนี่ย ไม่ได้จริงๆครับไม่ได้จริงๆ ถือว่าไม่โอเค มากๆ อุ๊ ไฟแดง ไฟแดงอย่างนี้รู้สึกไม่ดีเลยเหมือนห้องแบบสมัยก่อนมันจะมีห้องแดงเนี่ยครับที่จะเอาไว้แบบ ใช้กับไอ ภาพโพลารอยด์อ่ะผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ โอเค เหลือหนึ่งอย่างครับอันสุดท้ายน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งเพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยเราก็ออกจากไอโอ้ โอ้สวัสดีครับโอ้ยจ้องงี้เลยเหรอ จ้องงี้เลยเหรอคิดว่ามันน่าจะมีอะไรแล้วมั้งเพราะว่า part ที่แล้วเราก็ออกจากไอ้ รถไฟขบวนนี้ไปละอันนี้คือเหมือนแค่เราแบบ หา anomaly แค่นั้นเลย โอ้ ขอโทษนะครับถ้าเกิดผมทำให้คุณไม่สบายใจผมไปดีกว่า อะไรอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ anomaly มันขึ้นเป็นเลข0แล้วผมก็งงว่าทำไมอยู่ดีมันนี่ จบแล้วใช่ไหม มาถึงสถานีแล้วฮะ ผมไปนะครับลุงสวัสดีครับ ฉากนี้คุ้นๆเลยเว้ยเหมือน part ที่แล้วเลยเอ้ยไม่ใช่เหมือนเกมภาคที่แล้วเลยนะครับบันไดขึ้นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ไปได้เลยเว้ยไม่ตรงไม่ตีบัตรอะไรเลยเหรอเนี่ย <laughs> แล้วทำไมสถานีแห่งนี้ถึงไม่มีใครเลยอ่ะปกติสถานีรถไฟจะต้องมีคนเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าวนะแต่นี่ไม่มีเลย นิ่งเงียบสนิทไม่มีเสียงคนพุ่งพ่านอะไรเลยอารมณ์ตอนนี้ผมรู้สึกอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม ผมรู้สึกมันเหมือนกับ Backroom เวอร์ชันประเทศญี่ปุ่นอะ <laughs> เหมือนเราติดอยู่ที่สถานีรถไฟแห่งเนี้ยเราหาทางออกไม่ได้ โอเคไม่มีอะไร ฉากมันคุ้นๆเนี่ยฮะ ฉากมันคุ้นๆมากเลย อ๋อ อ๋อ นี่มัน The Exit 8 นี่ไง Achievement ขึ้นเลย The Exit 8 จะบอกนะว่า ไอ โนริบะฮัจิเนี่ยคือ ภาคก่อน The Exit 8 เหรอ ใช่แน่ๆเลยเพราะว่า ฮะ
まもなく8番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。
อ๋อน่าจะวนกลับมา อ้าวอ๋อรู้สึกจะวนกลับมา เหมือน restart ใหม่นะครับแต่มันคือ โอ้ยมันจบแบบอย่างนี้คือเข้าใจเลยเพราะว่าเกมภาคแรกของไอคนสร้างคนนี้คือเกม The Exit 8 เว้ยแล้วฉากจบของ The Noriba Hachi เนี่ย มันก็คือ The Exit 8 แสดงว่าเกมเนี้ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันคือฉากก่อนหน้าของเกมที่แล้วเว้ยพูดง่ายๆคือเนื้อเรื่องของเกมภาคเนี้ยมันมาก่อนภาคที่แล้วเว้ยโอ้โหเจ๋งว่ะปรบมือให้ครับเกมนี้ โอเคครับทั้งหมดนี้ก็คือโนริบะฮัจิครับหรือว่า The Platform X นะฮะ ผมเจอ achievement หนึ่งที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกในเกมนี้ ซึ่งมันทำให้ผมคาใจมาก ฉะนั้นเราจะทิ้งท้าย part นี้ด้วยไอ achievement นี้กันแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตามหา achievement นี้ดูนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมเดานะขนาดนี้นะ ผมเดาว่าน่าจะเป็นไอ achievement ที่เป็นอันนี้ปะ ที่บอกว่าห้ามออกจากรถ มันใช่ปะ นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ do not get off อันนี้แหละเออ เพราะว่าผมจำได้ว่ามันมี anomaly อันหนึ่งที่ประตูรถไฟมันเปิดเว้ย แล้วข้างนอกมันก็เป็นหมอกอะไรไม่รู้เต็มไปหมด นี่ ไง นี่ไงออกได้จริงๆด้วย เราออกมาแล้วครับมันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรอย่าตุ้งแช่มานะขอร้อง รถไฟอ้าว หายไปแล้ว นี่คือสถานี คุคุโด สถานีคุคุโด ด่าน9เหรอ L9 นี่จะบอกว่ามันมีด่านลับด้วยเหรอ แล้วเราลงไปได้ไหม ยากนะครับ เอา หลงเราเว้ย มันจะมีอะไรอยู่ในนี้ไหมเนี่ย มีแต่ควันมีแต่หมอก มีแต่เสาไฟ มองอะไรไม่เห็นโลดเอ้ยนี่ไง คุคุโดครับ can't go home can't go home โอ้โห can't go home รัวๆเลยเว้ยแล้วเราก็ไม่เห็นอะไรเลยครับโอ้เห็นแล้ว เห็นรางรถไฟนะครับอย่าบอกว่านี่คือเราติดลูปไอ้คุคุโดเหรอ คือเราออกจากสถานีนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมหรือยังไงเพราะว่ารถไฟเราก็ขึ้นไม่ได้แล้วเราไม่เห็นรถไฟ รอบข้างก็มีแต่โพรงหญ้ามีแต่ รางรถไฟแล้วก็อ้าววนกลับมา คุคุโด นี่เราติดลูปแน่ๆเลยผมว่านะ เนี่ยออกจากตรงนี้ไม่ได้แล้วเพราะเมื่อกี้ผมจำได้ผมเดินไปไอ้ฝั่งนู้นนะเนี่ยผมเดินไปฝั่งนู้นเว้ย แต่ทำไมจู่ๆเดินกลับมา เอาละติดลูปแน่นอน 100% เฮ้ยแต่พอมาเป็น cutscene เนี่ยผมนึกถึงเรื่องเล่าหนึ่งเว้ยมันเป็นเรื่องเล่าโด่งดังในญี่ปุ่นคือเรื่องราวของอะไรนะรถไฟ คิซารากิ คือถ้าใครเคยได้อ่านเรื่องราวหลอนๆที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีเรื่องราวของคิซารากินะครับเป็นสถานีรถไฟพิศวงที่เหมือนมันจะมีคนคนหนึ่งเนี่ยติดอยู่ในสถานีคิซารากิแล้วออกไปไหนไม่ได้แล้วพอเขาออกมาได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ค้นพบนะครับว่าเวลามันผ่านไปแล้ว ถ้าผมจะไม่ผิดนะน่าจะ4 ปี ท่านผู้ชมลองไปหาฟังดูได้นะผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกันเรื่องราวของคิซารากิแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เราก็ติดแงกกับสถานีคุคุโดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองออกเกมดูนะว่าผมจะกลับสู่รถไฟได้หรือเปล่านะ อ่ะมาลองดู กลับมาแล้วปะ กลับมาแล้วโอเค แสดงว่ามันเป็น cutscene loop ของสถานีคุคุโดครับสถานีลับสถานีที่9นั่นเองนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะเคลียร์ achievement ทุกอย่างใน Platform 8 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค Mission Clear นะครับเอาละฮะจบจริงๆแล้วสำหรับโนริบะฮาจิหรือว่า Platform 8 นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเกมต่อไปคราวนี้ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ